หากพบกันวันนี้แล้วมีจากก็ไม่อยากพบกันให้หวั่นไหว
พบ
แล้วครองหมองช้ำพบทำไมเมื่อใจไม่อยากเอ่ยคำสั่งลา
ใน จำ
ใจลาทั้งที่ใจไม่อยากลาวาจาใจก็สั่นสะท้านไหวหยาดน้ำตาเอ่อล้นท้นหทัยลืมหัวใจไว้ข้างๆใครบางคนเบยนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายครูนนท์มาทำการเรียนการสอนรายวิชา
เอ่ย ที่
จี อี หนึ่งศูนย์หนึ่งภาษาไทยเชิงวิชาการเป็นการจัดการเรียนรู้ร่วมกับนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีครับซึ่งวันนี้ก็เป็นคลาสสุดท้ายที่จะปิดคอร์สรายวิชานักศึกษาบางส่วนที่ยังไม่
ภา ซึ่ง ของ
present ต้องเตรียมความพร้อมนำเสนอบทความวิชาการหรือว่าบทความวิจัยในสาขาวิชาที่ตนเองเรียนเป็นการบูรณาการทักษะการใช้ภาษาไทยเพื่อนำมาสื่อสารเชิงวิชาการนั่นก็คือการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนั่นเองครับมาถึงตอนเวลาประมาณ
ก็ โดย ครูนนท์
แปดนาฬิกาสิบนาทีก็มีนักศึกษาบางส่วนมารอแล้วนะครับอันที่จริงแล้วคลาสนี้เริ่มเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกอย่างพร้อมก็เข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนการที่ได้มาสอนที่นี่นะครับครูนนท์เองก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พยาบาลหลายอย่างเลยนะครับจากตัวนักศึกษาเองการเตรียมความพร้อมในฐานะครูผู้สอนที่จะมาจัดการเรียนรู้ด้วยครับตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
เมื่อ และ นับ
ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขและยินดีมากนะครับที่ได้พบนักศึกษาทุกคนในคลาสเรียนนี้ที่สำคัญขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ประจำหลักสูตรผู้ประสานงานทุกท่านครับที่มีโอกาสให้ครูนนท์มาเป็นประโยชน์ในฐานะอาจารย์พิเศษวิทยาลัยบรมราชชนนีอุดรธานีในครั้งนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีที่มอบหมายให้ครูนนท์ได้บริการวิชาการสู่สังคมด้วยและขอขอบคุณนักศึกษาห้อง
และ ของ
เอ ทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูนนท์ครับ